ทำอะไรก็ไม่มีความสุขนะคะ
อ่า
อ่า คราวนี้มาดูกรรมที่ทำกับสัตว์บ้างนะคะ เคยฆ่างู ใช่ไหมคะ
อ่า
ฆ่าไก่
อ่า
แล้วก็เคยตีหมาตีแมวนะคะ
อ่าอย่างเงี้ยแน่นอน
ค่ะ แค่นี้เหรอคะ
อ่า
แค่นี้เราจะส่งแค่นี้นะ
อ่า
ถ้ามีอะไรป้าก็นั่นนึกบอกเลยที่นึกเพิ่งเพิ่งจะนึกได้ก็บอก
ก็ไม่มีอะ ฮะ
พวกแมลงพวกฆ่าแมลง
โอ้โหพวกแมงวันพวกอะไรต่ออะไรเงี้ยมันทนไม่ได้หรอก
ของงั้นก็ต้องต้องด้วย
เออ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เอาเอาแค่เรื่องปวดก่อน
อ่าได้ได้
นะคะ ถ้าถ้าบอกมาแค่นี้ก็อุทิศให้เขาแค่นี้
อ่า
ถ้ามีจิตวิญญาณอื่นที่มีแต่ไม่ได้บอกอาการจะไม่หายขาดนะคะ จะยังมีปรากฏอาการอยู่เพราะถือว่าเหมือนบุญเนี่ยเหมือนกับอาหารที่เราเรียกใครเขามาทานเขาก็จะทานแต่ถ้าเราไม่เรียกเขาเขาทานไม่ได้
อ๋อ อืม อ่า อ่า
เหมือนบุญเจ้ากรรมนายเวรที่มากับพระคุณเจ้า ตอนนี้เขามากันหมดอ่ะแต่พระคุณเจ้าเนี่ยเอ่ยชื่อเขาแค่ไหนเขาก็รับบุญแค่แค่นั้นนะคะส่วนที่ไม่เรียกเขา
อ่า
เขาก็ไม่สามารถโมทนารับเขาจะจอง
ไอ้พวกสัตว์เล็กสัตว์น้อยนี้มันก็ต้องนั่นนะ
เออเดี๋ยวก่อน อันนี้เอาเรื่องปวดก่อน
อืม อ่าอ่า
เรื่องปวดเนี่ยคือทำกับคนและทำกับสัตว์ใหญ่ นะคะ ตอนนี้คือคือกรรมจะเริ่มมาตามส่งผล เอ่อกรรมที่ทำแท้งนี่เป็นกรรมที่มาก เพราะว่าถือว่าเป็นการฆ่าคน แล้วก็กรรมที่ฆ่างูทำให้ปวดหลัง เป็นกรรมรวมตัวกับฆ่าไก่เอาปีกเขาขัดกัน
อ๋อ อืม อ่า
ใช่ไหมคะ แล้วก็เชือดคอนะคะ
อ่า
ตีหมาตีแมวนี่ก็ด้วย อันนี้มาทำให้ปวด แล้วก็จะทำให้เป็นได้ถึงเอ่อ มะเร็ง
อ๋อ
เอส แอล อี เป็นโรคเอดส์ กรรมจากการทำแท้งนะคะ แต่พระคุณเจ้ายังโชคดีนิดนึงที่หันเข้ามามาบวช
อ่า
แต่พระคุณเจ้าจะทำสมาธิไม่ค่อยได้ ใช่ป่ะคะ
อ่า
จิตไม่สงบ เพราะว่าวิบากกรรมตามขัดขวาง ถึงแม้จะบวชนะคะ เป็นพระเนี่ยไม่ได้ทำให้หนีกรรมได้ แต่ทำให้ดีตรงที่ว่ามีเวลาส่วนใหญ่ในชีวิตเนี่ย มาปฏิบัติความดี นะคะ อันนี้คือกรรมที่ทำให้ปวดนะคะ แล้วในอนาคตจะเป็นอย่างที่โยมบอกนะคะ จะเป็นมะเร็ง จะเป็นเอดส์ จะเป็น เบาหวานสถานเบา แต่ถ้าส่งวิญญาณเขาขึ้นตั้งแต่บัดนี้ก็ไม่ต้องไปเป็นแต่ถ้าที่ก่อตัวขึ้นมาแล้วที่เราไม่รู้ก็จะได้ฝ่อไป
อ่า อ่า
นะคะอ่ะคราวนี้เรื่องคัน คันตรงไหนคะ
คัน ทำลมผ้า
คันตำร่มผ้า นะคะ แล้วใส่ยาไหมคะ
ไม่ได้ใส่
ตอนนี้ยังคันอยู่ไหม
คัน
คัน อยากลองหายไหม
แต่ไปไปมันก็อยากจะให้หาย
อยากลองหายเล่นๆดูไหม
<laughs> ไม่ไม่ใจหายจริงๆเลยแล้วไม่อยากให้เล่นๆนะ
ไม่ หายเล่นๆดูเพื่อพิสูจน์ว่ากรรมเวรมีจริงไง
อ๋อ
<laughs> แล้วกลับไปก็ให้เป็นใหม่อะไรเงี้ย
อ๋อ
อ่ะ อันนี้พิสูจน์ไง บางคนที่เขาไม่เชื่อ เหมือนอาจารย์ใช่ไหม
อ๋อ
อาจารย์สำราญที่บอก อุ้ย เราเป็นครูวิทยาศาสตร์ เราเป็นคนสมัยใหม่เราไม่เชื่อ
อืม
มันก็ต้องลองหายเล่นๆ เพื่อให้รู้ว่า อ๋อ เวลาหายมันมีความสุขอย่างนี้นี่เอง แล้ว ก็เป็นใหม่ เชื่อแล้วค่อยมาใหม่อะไรเงี้ย
อ๋อ
ไม่มาเลย
พระคุณเจ้าเชื่อไหมล่ะ เชื่อกรรมเวรไหม
เชื่อ
เชื่อแล้วเชื่อว่า
ถ้าไม่เชื่อคงไม่มาเลย
จะมาตั้งอาทิตย์ที่แล้ว
นึกว่าอยากหายแล้วมา
จะมาได้อาทิตย์ที่แล้วแหละ
ผมไม่ชวน
เหรอคะ
ก็ฉลองไปเล่าให้ฟังบอกเฮ้ยไปพาไปที
มา
อ่า
แล้วก็ชวนพี่ๆน้องๆ
แล้วเชื่อไหมว่าเนี่ยถ้าหายเนี่ย ไม่ได้หายเพราะอาจารย์อุบลแต่หายเพราะบารมีของพระพุทธเจ้าเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพพรหมเทวดาพีระมิดและสฟิงซ์และบารมีของพระเจ้าอยู่หัวทำให้หาย
อ่า อืม
เชื่อไหมคะ
อ่า
อ่า เดี๋ยวมาคิดว่าอาจารย์อุบลรักษานะ ไอ้ที่บอกอู้เป็นอาจารย์เป็นคนธรรมดาทำไมมาตบคนโน้นคนนี้แล้วหายนะคะทีนี้คราวที่แล้วที่ออกทีวีไปเราบอกว่าพระพุทธองค์ประทาน วิชาใหม่มาให้คือให้ ยกมือหรือคำพูดหรือหันไปมองหรือคนที่ดูทีวีแล้วโมทนาอยู่ที่บ้านเนี่ยค่ะหายได้ถ้าศรัทธานะคะถ้าไม่ศรัทธาก็ไม่หายเพราะว่าอะไรรู้ไหม
อ๋อ
เพราะพระพุทธองค์คงมีพุทธญาณแลเล็งเห็นมาแล้วว่าต่อไปจะมีพระมาเยอะก็ขืนไปแตะ ไม่ได้ใช่ไหมคะก็เลยให้แบบนี้ นะคะและไอ้ที่แบบนี้แล้วหายก็ไม่ใช่ฝ่ามืออาจารย์อุบลนะคะเป็นฉัพพรรณรังสีและธรรมจักรของพระองค์ที่ประทานผ่านมาเท่านั้นเองอันนี้เป็นแค่ร่างที่ได้มอบกายถวายชีวิตให้ท่านแล้วท่านก็ผ่านได้เพราะเรามอบให้ท่านแล้วท่านจะใช้ทำอะไรก็ตามอัธยาศัยนะคะเอาคราวนี้มาพูดถึงเรื่องคันที่บอกว่าลองหายดูเล่นๆไหมนะคะจะเอาเล่นเอาจริงก็ได้นะคะ นี่แบบ จะลองหายเดี๋ยวนี้ก็ได้ถ้ากล้ารับนะคะไม่ใช่ว่ากรรมหนักหนาอะไรหรอกแต่เป็นกรรมที่เราคาดไม่ถึงนะคะ อาการคันเนี่ยเกิดจาก หนึ่ง พระคุณเจ้าเป็นคนที่ขี้โกรธขี้โมโหมา ใช่ไหมจ๊ะ
จริงจริง
จ๊ะ
แต่โมโหร้ายแต่ใจดี
แต่พระพุทธองค์ท่านบอกว่าโมโหร้ายแต่ใจดีเนี่ยไม่มี <laughs> โมโหโมโหร้ายเนี่ยต้องใจร้ายนะคะแต่ว่าอาจจะมีสองอารมณ์ในคนเดียวกันนะคะเวลาดีก็ดี เวลาโมโหก็ร้ายใช่ไหมจ๊ะ
อ่า
อ่าเป็นเป็นเพราะว่าพระคุณเจ้าเป็นคนขี้โกรธขี้โมโหมาตลอดนะคะแล้วก็สองกรรมมารวมตัวกับพระคุณเจ้าชอบฆ่าแมลงสัตว์เล็กสัตว์น้อยเป็นมาไหมคะ
อืม
ตั้งแต่จำความได้มาเลย
ใช่
ฆ่าอะไรมาบ้างจ๊ะลองรับสารภาพมาสิเอ่ยชื่อเขาแล้วเขาจะให้อภัยให้หายเดี๋ยวนี้แหละ
ถ้าฆ่ากับพวกยุงพวกอะไรเนี่ยมันพวกนี้มัน
นั่นแหละ
ไอ้อย่างไอ้สัตว์เล็กๆน้อยๆพวกมดพวกอะไรนี่เราก็ไม่ค่อยรู้ว่าเราเราเดินเราอะไรนี่เราต้องเหยียบย่ำอยู่แล้วนะ
อันนั้นเป็นกรรมไม่เจตนาก็ผิดเอาที่เจตนา
อ่า ก็ไอ้ ถ้ายุงพวกแมงวันอย่างนี้แหละมันตอมมาเอาเชียวอ่ะ มันรำคาญ
มันรำคาญ
ไม่ไล่
นะมันรำคาญ
ค่ะที่ต้องถามพระคุณเจ้าว่าที่พระคุณเจ้าฆ่ามาเพราะว่าไม่ทราบใช่ไหมคะว่าจะมาทำให้คัน
อ่า อ่า
ถ้าทราบก็คงไม่ฆ่า
อ่าแน่
ทีนี้วันนี้ทราบแล้ว
นะ
นะคะ
อ่ะ
ทราบว่าเป็นเพราะโกรธกับเป็นเพราะฆ่าแมลงสัตว์เล็กสัตว์น้อยพระคุณเจ้าอยากหายใช่ไหมคะ
อยากอยาก
ถ้าอยากหายพระคุณเจ้าก็ต้องตั้งใจเองว่า จะโกรธอีกไหม
อืม
เนี่ยถาม จะโกรธอีกไหมคะ
ไม่โกรธแล้ว
แล้วจะฆ่าแมลงฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยอีกไหมคะ
ไม่ฆ่าแล้ว
จะรำคาญไหม
ไม่รำคาญแล้ว
เป่าปัดปัด
อืม
อ่าให้ปัดปัดเอานะคะเขาก็หนึ่งชีวิตหนึ่งจิตวิญญาณ
ใช่จ้ะ อ่า
พระคุณเจ้าให้คำมั่นสัญญาว่าจะไม่โกรธจะไม่ฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ก็ตามเพราะสัตว์ใหญ่ทำให้เป็นโรคที่ร้ายขึ้น
ใช่ใช่ อืม ไอ้ไอ้ตอนเนี้ยเราหมดสิทธิ์แล้วล่ะ
ไม่ได้หมดสิทธิ์หรอกค่ะมีพระจำนวนมากเลยที่ฆ่า
พวกสัตว์พวกนี้
พระคุณเจ้ารู้ไหมว่าในนรกอ่ะพระมากที่สุดเลย
อืม
พระคุณเจ้าลองฝึกมโนมยิทธินะไปท่องนรกนะโอ้ยจะเห็นพระทั้งนั้นเลยที่ลงนรก
คนเนี่ยศีลห้าข้อกันยังตกแล้วนี่สองยี่สิบเจ็ด
แล้วนี่
สองยี่สิบเจ็ด
สิกขาบทสองร้อยยี่สิบเจ็ดน่ะพระคุณเจ้าทำได้ครบไหมคะ
เยอะ
ไม่ครบอ่ะ
ไม่ครบ
ไม่ครบอ่ะ
เพราะฉะนั้นจึงต้องไปเยี่ยมนรก
มากกว่า ได้มากกว่า
ถึงได้มากกว่าเพราะบอกถ้าไม่แน่จริงอย่าไปบวชไงถ้าไม่มั่นใจเอาแค่ศีลห้า
อืม
แล้วศีลห้าพระคุณเจ้าทำได้ไหม
ได้
ทุกวันนี้หลังจากบวชเป็นพระมาเนี่ยเคยตียุงไหมคะ
อ๋อ เอา แต่ต่อไปนี้จะไม่เอาแล้วอ่ะอืม
อ่าทีนี้ถามอีกข้อพระคุณเจ้าเคยโกหกไหมคะ
แต่โกหกเนี่ยมันก็คงจะมีมั่งอะเนาะ
จ้ะเพราะฉะนั้น
คล้ายๆ ไอ้เขา แต่ไม่ใช่เรื่องของของเราหรอกเรื่องของคนอื่นนะของ
ค่ะ
ลูกศิษย์ลูกหาอะไรเงี้ยเราก็ต้องบอกปัดเป่าเขาไปกลัวจะมีเรื่องมีราวอะไรกันอย่างเงี้ย
ค่ะ เพราะฉะนั้นศีลศีลก็โหวก็แหว่งนะศีลห้ายังไม่ครบแต่โกหกเนี่ยพระพุทธองค์ท่านอนุญาตว่าบางอย่างไม่บาปเช่นพระพุทธองค์ท่านก็เคยโกหกเช่นพระพุทธองค์เห็นพรานล่าสัตว์
ภายในวัดน่ะ นะ อืม
วิ่งผ่านมานะคะเห็นหมูวิ่งผ่าน ท่านไปนายพรานก็วิ่งตามมาแล้วก็มาถามท่านว่าเอาเห็นหมูผ่านมาทางนี้ไหมไปทางไหนพระพุทธองค์ท่านก็เคยโกหกว่าไม่เห็น
อืม อ่า
นะคะ อันนั้นท่านบอกว่าเป็นการหยุดยั้งการฆ่าได้บุญอานิสงส์สองต่อนะหนึ่งไม่ต้องพรานคนนั้นน่ะก็ไม่ต้องฆ่าหมูใช่ไหมคะ คือหมูแล้วก็สองหมูก็ไม่ต้องตายนะคะได้บุญอานิสงส์ตั้งสองชั้นนะคะซึ่งถ้าหากว่าการโกหกไม่ทำให้ใครเสียประโยชน์ก็ไม่บาปนะคะแต่ถ้าทำลายประโยชน์ผู้อื่นเนี่ยบาปแน่ๆคุณเตี้ยมีอะไรจ๊ะ อาหารเสร็จแล้วใช่ไหม คุยมาถึงตอนนี้หายคันแล้วยังคะ
ไม่คันนะตอนนี้ไม่คัน
เห็นไหมว่าเชื่อยังอ่ะ เมื่อกี้ยังบอกคันอยู่เลย ใช่ไหมคะ
จ้ะ
<laughs> ก็บอกแล้วไงว่าถ้ารับปากรู้ตัว ก็จะ ไม่คัน
อืม
แล้วการไม่คันนี้ทำไมถึงเกิดขึ้นโดยฉับพลันทันทีพระคุณเจ้าทราบไหมคะ
ไม่ทราบ
ไม่ทราบเดี๋ยวบอกเลยนะคะหนึ่งเพราะพระคุณเจ้าตั้งใจจะเปลี่ยนกรรมของตัวเองกรรมที่ทำมาเนี่ยรู้แล้วว่ามันเป็นบาปพระคุณเจ้าก็ตั้งใจว่าจะไม่ทำอันนี้เป็นบุญที่ใหญ่มากที่ทำให้ไม่คันนะคะสองเป็นเพราะพระคุณเจ้าเชื่อในเรื่องบาปบุญคุณโทษ
อืม
เชื่อว่าที่หายเป็นเพราะว่าพระพุทธเจ้าแสดงฤทธิ์
อ่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ได้เอ่ยพระนามมาทั้งหมดแสดงปาฏิหาริย์สฟิงค์ที่อยู่ตรงนี้ด้วยแสดงปาฏิหาริย์ให้เห็นไงว่าถ้าตั้งใจก็จะให้หายคันเดี๋ยวนี้ลองหายดูเล่นๆหรือจริงๆก็ได้นะคะแล้วก็พระคุณเจ้าได้มาร่วมบุญนะคะด้วยปัจจัยใช่ไหมคะ
อ่า
ด้วยปัจจัย